สวัสดีท่านผู้ชมที่ชื่นชอบการดูดวงไพ่ทาโร่หรือการทำนายของไพ่ทาโร่พี่น้อง คลิปนี้เฮาก็จะเป็นการทำนายหรือการเล่าเรื่อง เป็นไพ่เล่าเรื่อง ว่ามันจะมีเรื่องราวอิหยังเกิดขึ้นในช่วงนี้พี่น้อง เป็นการแรนดอม บ่มีหัวข้อพี่น้อง ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เป็นเรื่องราวของการความเชื่อน่ะพี่น้อง ใครผู้ใดเชื่อก็รับฟัง ผู้ใดบ่เชื่อก็เลื่อนผ่านคลิปไปได้เด้อจ้ะเด้อ เป็นบ่แม่นดวงของผู้ใดผู้หนึ่ง รับชมเพื่อความบันเทิง ตัวตน ก็หมายถึงตัวตน เดี๋ยวไปเรื่อยๆ ก่อน ที่สอง แล้วก็ที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ที่หก มีแต่ไพ่ดีๆ ตัวละพี่น้อง ที่เจ็ด แปด ขยับขึ้นมาสักหน่อย โอ้ of Fortune เวลาฟ้าเปิด โอ้ สุดยอดพี่น้อง มาดูสองใบ
อดีตที่ผ่านมา เรื่องราวที่ผ่านมา
คุณเป็นคนใจดี ชอบทำบุญทำทานพี่น้อง การทำบุญทำทานเป็นการที่คุณชอบช่วยเหลือคนอื่น หรือบางทีคนอื่นก็อาจจะเข้ามาช่วยเหลือคุณคือกันพี่น้อง คุณจะได้รับการช่วยเหลือ หรือแต่ก่อนคุณมีคนช่วยเหลือคุณ หรือว่าคุณน่ะ เข้าไปช่วยเหลือคนอื่นก็ว่าได้พี่น้อง ในการที่มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะพี่น้อง คล้ายๆ ว่าเป็นบุญเก่าของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ การช่วยเหลือ แล้วคุณมีความรู้สึกว่าอยากออกเดินทางไปหาอิหยังที่ หรืออาจจะคุณจะเจอปัญหาอิหยังสักอย่างที่ผ่านมา อยากให้คุณออกเดินทาง อยากแก้ไข บ่อยากแก้ไขปัญหาอิหยังก็ว่าได้พี่น้อง ปัญหาที่เจอนี่ก็บ่อยากอยู่ บ่อยากเจอปัญหาอิหยังที่มันอาจจะเป็นเรื่องการเงินพี่น้อง แต่ก็บ่ต้องเป็นห่วงพี่น้อง ถ้าไพ่หกดาบ เขาอาจจะหมายถึงการหนีออกจากปัญหาที่บ่อยากเจอนะพี่น้อง บ่อยากรับ อาจจะปัญหาเรื่องเงินพี่น้อง แต่ว่าไพ่หกดาบนี่มันหมายถึงเวลาจะแก้ไขปัญหาในตัวของมันเองพี่น้อง ก็จะประมาณนี้เนาะ บ่ต้องห่วงพี่น้อง ปัญหาที่คุณเจอนะ เวลานั่นจะแก้ไขปัญหาของเขาเอง เอามาเบิ่งช่วงอุปสรรคปัญหา อุปสรรคปัญหาของคุณนั่น อาจจะคุณกำลังจะรอคอย หรือการที่คุณทำธุรกิจอิหยัง หรือการลงทุนลงแรง อยากให้ผลผลิต ให้รอผลผลิตให้มันงอกเงยพี่น้อง ในการรอนั่นมันก็รู้สึกว่ามันรอนาน มีความรู้สึกว่ามันเสียเวลาไปหรือเปล่าในการลงทุนครั้งนี้ ลงบ่เห็นผลผลิตจักเทื่อนะพี่น้อง การรอคอยทำให้คุณอยากเดินหนีออกจากจุดจุดนี้ จุดที่คุณได้อาจลงทุนไปแล้ว มันบ่เกิดผลพี่น้อง อุปสรรคปัญหาที่เจอช่วงนี้ อาจจะลงทุนแล้วเสียไปซื่อๆนะพี่น้อง ทำให้คุณรู้สึกอยากปล่อยมันถิ่มแล้ว ธุรกิจตัวนี้หรืองานตัวนี้เนาะ อยากออกไปหาโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่มันอาจจะดีกว่านี้พี่น้อง แปดถ้วย เจ็ดเหรียญหมายถึงการรอคอยสิ่งอิหยังที่เฮาได้กระทำลงไป แปดถ้วยก็หมายถึงการเดินจาก หนีออกไปจากจุดจุดนี้พี่น้อง หลังจากที่เฮาเจออุปสรรคปัญหาแล้ว คุณก็จะแข็งแกร่งขึ้นพี่น้อง ในการตัดสินใจตัวนั้น ทิ้งตัวเก่าๆไปแล้วก็เป็นคนแข็งแกร่ง เป็นคนมีความ คล้ายๆว่ามีประสบการณ์พี่น้อง ประสบการณ์คุณเก่งขึ้นมา มีความสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์อิหยังที่มันผ่านเข้ามา คุณจะมีการเจรจากับทีมงาน คุณจะมีทีมงานที่ดีพี่น้อง มีการร่วมมือในงานที่ดี คนรอบข้างของคุณก็ คุณมีความสามารถ เขาก็อาจจะมองเห็นคุณ ความสามารถของคุณมาร่วมงาน ร่วมกิจการกับคุณก็ว่าได้พี่น้อง มาสร้างกิจการตัวใหม่ มาเห็นความสามารถที่คุณมี Strength นี่ก็หมายถึงคนที่มีความสามารถพิเศษอยู่แล้วพี่น้อง เอามาเบิ่งไพ่ความคิดในใจคุณนั่น คุณคิดอยากเดินทางไปต่างประเทศก็ว่าได้พี่น้อง มีโอกาส คุณจะมีโอกาสในการเดินทางไปทำงานต่างประเทศ นี่ Wheel of Fortune แล้วคุณอาจจะได้ร่วมงานกับเจ้านายชาวต่างชาติพี่น้อง หรือตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสได้ไปรับตำแหน่งที่ใหญ่ๆ หรือเป็นผู้จัดการ หรือเป็นเจ้าของเองก็ว่าได้พี่น้อง The Emperor เนาะ Emperor นี่หมายถึงชาวต่างชาติก็ว่าได้พี่น้อง เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ว่าได้ เว้าได้หลายอย่างพี่น้อง หรืออาจจะเมื่อขึ้นกับไพ่ of Fortune ก็สิแม่นต่างชาติเลยล่ะพี่น้อง of Fortune ก็คือ Wheel of Fortune นี่ก็คือต่างชาติต่างประเทศอยู่แล้วพี่น้อง นั่นล่ะโอกาสในการไปทำงานต่างประเทศ โอกาสในการร่วมงานกับชาวต่างชาติ หรือคุณเองที่จะได้ไปรับตำแหน่งอยู่ในสาขาต่างประเทศก็ว่าได้พี่น้อง อันนี้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงแบบที่คุณคาดคิดบ่ถึงน่ะพี่น้อง การเปลี่ยนแปลง Wheel of Fortune หมายถึงคิดบ่ถึงเลยว่าคุณสิได้ไปนั่นนะ คิดบ่ถึงว่าเจ้าของน่ะ โอ้ มีโอกาสได้ไปต่างชาติต่างประเทศ มีโอกาสได้ทำงานกับชาวต่างชาติปานนั้นบ่ เฮาว่าจั่งซี้ล่ะ เป็นประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ความคิดคุณก็จะประสบกับความสำเร็จแน่นอนพี่น้อง ได้เดินทางไปต่างประเทศ มีโอกาสที่ดีร่วมงานกับชาวต่างชาติเนาะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองที่ไปรับตำแหน่งอิหยังก็ได้พี่น้อง มีโอกาสที่ดี มีเจ้านาย หรือมีเจ้านายที่ดี เจ้านายที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานของคุณ หรือในที่ที่คุณอยู่นั่นล่ะพี่น้อง ในต่างชาติต่างประเทศอย่างแน่นอนพี่น้อง การทำนายนี่ก็เป็นทำนายโดยรวมพี่น้อง บ่แม่นดวงของไผผู้หนึ่ง พิจารณาในการรับชมรับฟังเด้อจ้า วันนี้ก็อนาคตอันใกล้ก็ หลังจากที่คุณจะ การงานของคุณน่ะจะพุ่งทะยานอย่างแน่นอนพี่น้อง การแบบจะมีหลายสาขา อันแปดไม้เท้าอาจจะมีหลายสาขา หรืออาจจะเจริญก้าวหน้า แต่ว่าให้คุณปล่อยวางพี่น้อง ให้คุณปล่อยวางในสิ่งที่ ที่คุณอาจมันเสียหายไปแล้วนะพี่น้อง ที่จากที่เฮาลงทุนไปแล้วมันบ่ได้รับผลทีแรกๆ มันบ่อุปสรรคเฮานะ นี่ อนาคตอันใกล้นี่คุณจะได้งานที่คุณทำนะ เป็นทีมพี่น้อง จะได้รับผลสำเร็จ งานจะก้าวหน้า จะเจริญก้าวหน้าไปร่วมกับทีมงานของคุณ ทีมงานที่มีฝีมือทุกคนพี่น้อง ทีมงานมีแต่คนมีความฉลาด ความเก่ง ความสามารถในการพัฒนาสินค้าหรืออิหยังงานที่เฮาทำนะพี่น้อง การงานจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว หรืออาจจะมีหลายสาขาเพิ่มขึ้น คุณก็บ่ต้องเสียใจในสิ่งที่อาจจะเสียหายไปแล้วในครั้งที่เฮาลงทุนไป เพราะว่าคุณน่ะสามารถปล่อยวางถิ่มได้อยู่แล้วพี่น้อง เพราะคุณเป็นคนเก่ง คุณมีความสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ทุกอย่าง แต่ว่าบางครั้งมันก็ คุณมีความเสียใจในอดีตที่อาจจะขาดทุนไปพี่น้อง ในการลงทุนครั้งแรกเนาะ สรุปแล้วก็ความสำเร็จอันใกล้ของคุณใกล้จะเข้ามาถึงแล้วพี่น้อง ความอาจจะได้ทำงานกับเจ้านายต่างชาติ หรือเดินทางไปรับตำแหน่งที่ดีที่ใหญ่ เป็นผู้จัดการ หรืออาจจะเป็นเจ้าของกิจการเองเลยพี่น้อง ไพ่เอ็มเพอเรอร์